แถวยาวเหยียด <laughs> ดูค่ะ นก นก เจ้ากระรอกจะได้กินไหม ดูสิคะ นกกา มาเพียบ เนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยลงมาค่ะ โซนนี้นะ เนี่ย ลูกเขาทั้งนั้นเลย ตัวเล็กๆ น่าสงสารค่ะ จะได้กินไหม อืม อือหือ อือหือ ตกใจกัน อืม เห็นไหมคะ พี่น้องเขาแบ่งปันกัน น่ารัก น่ารัก ที่มีสามสี่ตัว แต่เขาอยู่สอง พี่น้องเขาค่ะ น่ารักมากอะโซนนี้ เดี๋ยวก็ลงมาหากัน วิ่งขึ้นวิ่งลง นะคะ นะ นะ วิ่งขึ้นวิ่งลงมาหากัน หางสีเดียวกันหมดเลยนะคะ หางเขานะ อืม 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 นี่เห็นไหมคะ หางเหมือนกันหมด มดก็กัด <laughs> มด ชึบ เอาไปให้อีก ให้เขาอีกค่ะ เห็นไหม เขาเก่ง เขาไม่กลัวเกินไป ถ้ากลัวเกินไปก็ไม่ได้กิน อืม มีขู่ด้วย เสียงขู่ของเจ้านกเอี้ยง อืมน่ารักน่ารัก นั่งเรียงกันนะเอ้ยนะ แถวตรงเลยนะ อืม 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 น่ารักมากเลยค่ะ สามสี่ตัวถ้าเขาลงมาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ นะ แกล้งกันอีกแล้ว เจ้านกเอี้ยงน้อย <laughs> นกเอี้ยงน้อยตัวเมื่อวานนี้ก็มา ดูค่ะดูดู นี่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 อาปากเอาอาหารกับแม่นี่ค่ะดู ถ้านกไม่ไปเขาเขาก็ไม่ลงมานะคะ นกนะ เขาก็ไม่ได้กินอะไร คุณยายไม่โยนอ่ะโยนยิ่งโยนยิ่งมาเยอะ ตัวเล็กตัวน้อยกำลังมาอีกค่ะ อืม กำลังลงมาค่ะ ต้องอยู่ในซอกแบบนี้ ไม่งั้นไม่ได้กินกับเขา <laughs> เจ้ากระรอก เนี่ยแอบอยู่ในนี้นี่ค่ะนี่ ลงมาอีกแล้ว สามตัวเนี่ยเขาจะหากินอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งก็ลงมาอีกค่ะ กินแบบลำบาก ลำบากเพราะอะไรคะ นี่เต็มเลยนกอ่ะ เนี่ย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  โปรยลงให้เขา แต่นกไม่อิ่มสักที ต้องรู้จักสู้แบบนี้สิเจ้ากระรอก <laughs> ไม่งั้นไม่ได้กิน เจ๋งมาก โอ้ ตรงนี้แดดนะคะ วันนี้ แดดมากเลย เขากินก่อนหมดเลย แดด จะมองเห็นไหม ลงมาสอง เนี่ย ตัวนี้ก็วิ่งขึ้น ตัวนี้ก็วิ่งลง วิ่งขึ้นวิ่งลง สวนสนามกันเลย ลงมาไหม ลงมาไหม ลงมาก็กลัว โอ้โห เยี่ยม เยี่ยม ต้องได้แบบนี้เจ้ากระรอก ไล่แบบนี้มั่ง ไม่งั้นเจ้าไม่ได้กินนะ อืม แบบนี้แหละ เจ๋งแล้ว เจ๋งแล้ว ไม่งั้นไม่ได้กิน ไม่ลงมาเลยค่ะ ไปคนละทางเลย <laughs> ไปคนละทางวันนี้ โน่นอีกตัว อยู่ข้างบนนะคะ ไม่ลง นกเยอะ ตัวนี้สงสัยคนละถิ่นนี่หางไม่เหมือนกัน เนี่ย เนี่ย นี่ นี่ หาง หาง หางจะต่างจากเพื่อนค่ะตัวนี้ เนี่ย อ่า อ่า ทางนั้นก็ทะเลาะกันแล้ว อ่า ทะเลาะกันแล้ว กินอิ่มแล้วก็ทะเลาะกัน เนี่ย อยู่ในซอกแบบนี้เขาได้กินนะคะ ถ้าอยู่ในซอก คุณยายก็จะโยนไป ให้มันเข้าไปในซอก ให้ขนมเข้าไปในซอก เขาก็จะได้กิน โยนไปเที่ยวนี้ก็หมดก่อน <laughs> หมดก่อนเจ้ากระรอกแล้ว เจ้ากระรอกยังไม่ได้ลงมาเลย นะ นะ มันไต่ด้อมด้อมมา เอ้า ดีแล้ว แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ จะได้กิน ไล่เขามั่ง มีแต่เขาบุกเข้าไป นี่เก่งมากเลยตัวเล็กเนี่ย ไม่น่าถึงอยู่รอด อืม ตัวเล็กๆเนี่ย เก่งค่ะ เก่ง ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวน้อย ดูหางเขา แม่เขามาแล้ว เห็นไหม เห็นไหมคะ แม่เจ้าตัวเล็ก หางแดงนะคะ ไม่ใช่คนละตัวกันกับ เจ้าทองขาว อันนี้จะหางแดงค่ะ อืม มาแล้ว มาแล้ว เนี่ย ลูกเขา ก็จะอยู่ตามต้นนี้ ไม่ไปไหน จะมีสี่ตัวทั้งหมดนะคะ แดด มองไม่ชัดเลยค่ะ เนี่ย ตัวหางแดงนี่คือตัวแม่เขา เนี่ย เนี่ย หางพวงๆนี่ค่ะ เนี่ย เจ้าตัวเล็กดีเก่งมากเลยค่ะ นี่ ตัวเล็กๆนี่ กระโดดใส่นกหยองหยอง เนี่ย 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 โอ้ย โอ้ย กามาแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ กา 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 เจ้ากาดำนี่ ไม่ ไม่ค่อยถูกกันกับกระรอกค่ะ นั่น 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 นั่นน่ะ นั่น นั่นน่ะ แต่เจ้าตัวเล็กที่เก่งมาก เนี่ย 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 โห ตัวแม่ โอ้ย เยี่ยมเลย โอ้โห เอาจนเจ้ากาดำกระโดดหนีเลยเจ้าตัวเล็กนะคะ เก่งมากเลยอ่ะ อืม ยอมรับยอมรับแล้วตัวนิดเดียว เนี่ย เจ้าตัวเล็กเนี่ย เนี่ย เก่งจังเลย เจ้ากาดำบิน <laughs> กระโดดหนี ตอนแรกเจ้ากาดำจะจิกเขา สุดท้ายเจ้ากาดำก็ต้องกระโดดหนี นู่นตัวแม่เขาหน่อยหางแดงๆเหมือนกัน ตาสีขาว เนี่ยเจ้าตัวเล็กตัวนี้เก่ง เนี่ยตัวสีเทาๆนี่ค่ะ เก่งเนี่ย กาออกมา เดี๋ยวกระโดดใส่เจ้ากาดำด้วย นั่น เห็นไหม ตัวอื่นน่ะไม่กล้าออกจากซอกต้นไม้ ตัวนี้กล้าลงมา เนี่ยตัวอื่นก็จะอยู่อย่างเงี้ยปุ๊บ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 โผล่อยู่ตรงเนี้ย ตัวอื่นแต่ตัวนี้เขาออกข้างนอก อืม เนี่ยตัวแม่เขาก็จะอยู่ใกล้ๆนี่ค่ะ ไม่ไปไหน ลูกๆก็จะหากินเนี่ย โอ้โหเจ้าตัวเล็กได้อะไรอะชิ้นใหญ่ นู่นชิ้นใหญ่เลยอะ เอาขึ้นละ นู่น เสียงนกร้องเขาก็กลัวเขาก็ขึ้นนะคะ ถ้าได้ยินเสียงนกแวกแวก โอเคค่ะ ไปแล้วไปแล้ว ทุกตัวก็จะนิ่งค่ะถ้าได้ยินเสียงนกเอเนี่ย ร้อง นิ่ง ฟังกันหมดนิ่งเงียบ สัตว์ทุกตัวรู้ รู้ค่ะ เหมือนมีสัญญาณเตือนอะไรอย่างเงี้ยแหละน่าจะร้องวีดวีดวีด นะ ทุกตัวก็จะเงียบ นิ่งหมดเลย โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาชมคลิปคุณยายกับหลานหลาน เจ อาร์ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ เก็บภาพนกภาพกระรอกค่ะ ในสวน โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ทุกตัวจะนิ่งนะคะ นิ่งฟังเสียงนก นกอีกโซนหนึ่งจะร้องเวียดเวียดมาแต่ ทางนี้ก็จะเงียบนิ่ง สงบ ไปแล้วค่ะ